พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนปราบหนอนกระทู้หอมโดยไม่ใช้สารเคมี
หนอนกระทู้หอมเป็นศัตรูพืชตัวแสบที่ทำลายพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยหลายชนิด เกษตรกรไทยจึงนิยมใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเพราะสะดวกและเห็นผลเร็ว แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือมีสารพิษตกค้าง เอ๊ะ เรามีวิธีไหนที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้บ้างไหมครับ
การใช้สารเคมีกำจัดหนอนกระทู้หอม พบว่าหนอนกระทู้หอมจะเกิดการดื้อยามากขึ้น เราจึงต้องเปลี่ยนไปใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์แรงกว่าเก่า ซึ่งนอกจากจะเพิ่มต้นทุนแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยเช่นกัน สวทช และกรมวิชาการเกษตร จึงได้แนะนำให้เกษตรกรหันมาใช้ชีวินทรีย์กำจัดศัตรูพืชแทนการใช้สารเคมี โดยผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นเชื้อไวรัส เอ็น พี วี ซึ่งฆ่าเฉพาะหนอนกระทู้หอม หนอนกระทู้ผักและหนอนเจาะสมอฝ้ายเท่านั้น ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หลังจากฉีดพ่นไวรัส เอ็น พี วี ที่ต้นพืชแล้ว เมื่อหนอนกินพืชเข้าไป ไวรัสจะเข้าไปทำลายอวัยวะภายในของหนอน จนหนอนป่วยและค่อยๆตายลง ผลงานวิจัยและพัฒนาจาก ไบโอเทค สวทช และกรมวิชาการเกษตร พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน